สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ครูเตยจะมาสอนวิชานาฏศิลป์เรื่องรำวงมาตรฐานเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
รำวงมาตรฐาน รำวงมาตรฐานเป็นการแสดงที่มีวิวัฒนาการมาจากรำโทน เป็นการรำและร้องของชาวบ้าน ซึ่งจะมีผู้ชายและผู้หญิงรำกันเป็นคู่ๆรอบๆ ต่อมาเมื่อปี พ.ศ. 2487 จอมพล ป.พิบูลสงคราม ได้เล็งเห็นศิลปะพื้นบ้านอันสวยงามของไทย ที่มีอยู่อย่างแพร่หลายควรที่จะเชิดชูให้มีระเบียบแบบแผนตามแบบนาฏศิลป์ไทย จึงได้มอบให้กรมศิลปากรเป็นผู้รับผิดชอบในการปรับปรุงและพัฒนาการรำโทนขึ้นใหม่ ให้มีระเบียบแบบแผน มีความงดงามมากยิ่งขึ้น ทั้งทางด้านเนื้อร้อง ทำนองเพลง และนำท่ารำจากแม่บทกำหนดเป็นท่ารำเฉพาะแต่ละเพลงอย่างเป็นแบบแผน ขั้นตอนการรำประกอบด้วย 1. ผู้แสดงชายและหญิงเดินออกมาเป็นแถวตรงสองแถว หันหน้าเข้าหากัน ต่างฝ่ายทำความเคารพด้วยการไหว้ 2. แปรแถวเป็นวงกลมแบบทวนเข็มนาฬิกาตามทำนองเพลงและรำตามบทร้อง 3. เมื่อรำจบบทร้องในเพลงบูชานักรบ ผู้แสดงรำเข้าเวทีหรือหันหน้าเข้าหาคู่ทำความเคารพด้วยการไหว้ก่อนออกจากวง รำวงมาตรฐานประกอบด้วยเพลงทั้งหมด 10 เพลง กรมศิลปากรแต่ง 4 เพลงได้แก่ 1. เพลงงามแสงเดือน 2. เพลงชาวไทย 3. เพลงรำซิมารำ 4. เพลงคืนเดือนหงาย ท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามแต่งเนื้อร้องเพิ่มอีก 6 เพลงคือ 5. เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ 6. เพลงดอกไม้ของชาติ 7. เพลงหญิงไทยใจงาม 8. เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า 9. เพลงยอดชายใจหาญ 10. เพลงบูชานักรบค่ะ การแต่งกายรำวงมาตรฐานสามารถแต่งได้ 4 แบบ 1. แบบชาวบ้าน 2. แบบรัชกาลที่ 5 3. แบบสากลนิยม และ 4. แบบราตรีสโมสรค่ะ ท่ารำของรำวงมาตรฐานทั้ง 10 เพลง มีทั้งหมด 17 ท่า เพลงที่ 1 เพลงงามแสงเดือน ใช้ท่ารำสอดสร้อยมาลา เพลงที่สอง เพลงชาวไทย ใช้ท่ารำชักแป้งผัดหน้า เพลงที่สาม เพลงรำมาซิมารำ ใช้ท่ารำส่าย เพลงที่สี่ เพลงคืนเดือนหงาย ใช้ท่ารำสอดสร้อยมาลาแปลง เพลงที่ห้า เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ ใช้ท่ารำแขกเต้าเข้ารัง และผาลาเพียงไหล่ค่ะ เพลงที่หก เพลงดอกไม้ของชาติ ใช้ท่ารำยั่ว เพลงที่เจ็ด เพลงหญิงไทยใจงาม ใช้ท่ารำพรมสีหน้าและยูงฟ้อนหางค่ะ เพลงที่แปด เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า ใช้ท่ารำท่าช้างประสานงา และจันทร์ทรงกลดค่ะ เพลงที่เก้า เพลงยอดชายใจหาญ ผู้ชายใช้ท่ารำจ่อเพลิงกาญ ส่วนผู้หญิงใช้ท่ารำชฎีร่ายไม้ เพลงที่10 เพลงบูชานักรบ ผู้ชายใช้ท่ารำจันทร์ทรงกลด ผู้หญิงใช้ท่ารำขัดจางนาง ส่วนในท่อนที่สองของเพลง ผู้ชายใช้ท่ารำขอแก้ว ผู้หญิงใช้ท่าล่อแก้วค่ะ